รั้วบ้านคนออสเตรเลียค่ะทุกคน โอ้ยหญ้าสวยจริงๆนะคะเนี่ย
Not for grown-ups like you, it's for children.
ธรรมชาติ ออสเตรเลียนะคะ เขาไม่ค่อยกลัวคนนะคะทุกคน สองคู่ นกกระยางนะคะทุกคน ดูโน่นดิ ป๊อดเยอะแยะหมดเลย เขาจะเขาจะบินหนีไหมเนี่ย ดูสิคะทุกคน โอ้ยเยอะมากเลย จะลองเดินเดินไปดูนะคะ ว่าเขาจะบินหนีไหม ก็ค่อยๆเดินเนาะ เขาคงไม่บินหนีหรอกค่ะ เพราะว่า ก็จะอยู่กันอย่างธรรมชาติ คนเขาก็จะไม่ทำร้ายสัตว์นะคะ ที่นั้นคิดว่าเขาไม่บินหนีแน่นอน อย่างน้อยๆก็อาจจะหลีกเรานะคะ เตรียมกางปีกแล้วอ่ะ โอ้ยอย่าบินหนีนะ ขอถ่ายรูปหน่อย สวยๆทั้งนั้นเลย ขอถ่ายรูปหน่อยนะครับ เด็กๆ โอ้โห น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย อืม เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อ๋อ ดูนะคะทุกคน เดินกันเรียงแถวเลย โอ้บ้านอยู่แถวนี้เป็นธรรมชาติมากเลยนะคะเนี่ย โอ้โห บ้านเราก็หาดูยากเหมือนกันนะ นกแบบเนี้ย เขาเรียกนกอะไรนะเนี่ย เห็นไหม เขาไม่บินหนีจริงด้วย อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นเลยนะคะ ทุกคน อืม ตัวใหญ่มาก นี่ก็อีกนะ อือหือ จะให้เดินผ่านไหมคะ ขอเดินผ่านหน่อยนะ อืม ขอเดินผ่านหน่อยนะคะ อย่าตกใจนะ เขาก็เดินหนีนะคะ ตรงนี้ก็จะมีแอ่งน้ำแอ่งใหญ่อะค่ะ โอ้โห ธรรมชาติดีจริงๆค่ะทุกคน โอ้โห นึกไม่ถึงว่าจะได้เห็นบรรยากาศแบบนี้อีกครั้ง โอ้โห เด็กๆ นกกระยาง น่าจะเป็นนกกระยางเนาะ ทางนู้นก็จะเป็นนกเป็ดน้ำด้วยนะคะทุกคน เนี่ยค่ะเต็มเลยนกเป็ดน้ำ กี้เดินมาจากฝั่งนู้นนะคะ เสียงเครื่องบินดังมาก นกที่สวนสาธารณะ หลังบ้านค่ะ เยอะมาก ก็ไม่ร้อนเท่าไหร่นะคะวันนี้เหมือนจะหนาวด้วยซ้ำเพราะว่าฝนตกเนาะ เนี่ยค่ะ เดินกลับมา เล่นกับพวกนี้อีกหน่อย ว่าจะเดินไปตลาดนะคะ ก็เลยแวะมาดู ปรากฏว่า <laughs> เจอพวกเขาจริงๆด้วยนะคะ เยอะมาก เมื่อก่อนจะเยอะกว่านี้อีกนะคะเนี่ย จะบินหนีไหม
That that's designed for children. Not for grown-ups like you, it's for children.
<laughs> อากาศร้อนค่ะทุกคน เมืองร้อน ตรงนี้ก็จะเป็นสนามเด็กเล่น ตรงนี้ไม่ต้องกลัวงูนะคะ ไม่มีงูนะ แถวนี้จะไม่มีงูนะคะทุกคน แต่แมลงก็อาจจะมีบ้าง แต่สถานที่แบบนี้ปลอดภัยนะคะ งู งูสัตว์เลื้อยคลานอะไรพวกนี้ไม่มีนะคะ อ่า พี่ธนัทไว้ใจ Australia ก็ตรงนี้แหละ ตรง ตรงที่ ตรง Public Area อะไรพวกนี้ เขาจะไม่ ไม่ค่อยมีงูให้เห็นนะคะ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นฟาร์มเป็นอะไรเงี้ย ถ้าเขาเตือนว่ามีงูก็คือ ก็คือมีอ่ะ อ่า แต่อันไหนเขาไม่ได้ประกาศเตือน ก็แสดงว่าตรงนั้นเป็นที่ปลอดภัย แต่ที่รัฐอื่นพี่นัทไม่รู้นะ แต่รัฐเนี้ย คือพี่นัทไว้ใจ จะไม่มีงูตะขาบแมงป่องนี่ไม่เคยเจอเลยนะคะ รั้วบ้านคน Australia ค่ะทุกคน เป็นไม้ไม้ไผ่นะคะ เนี่ยค่ะ ยาวยันนู่นเลย ตัวอ้วนทั้งนั้นเลย อืม สบายดีไหม ไม่ได้เจอกันนานนะเรา สบายดีไหม ตัวใหญ่มากเลยนะคะทุกคน ฟ้ามืดมาเลย โอ้ย หญ้าสวยจริงๆนะคะเนี่ย นี่ค่ะ อันนี้เมืองเพิร์ธนะคะ เป็นเมืองหลวง เวสเทิร์นออสเตรเลียเนี่ยเป็นรัฐที่ใหญ่ที่สุดของประเทศออสเตรเลียเลยนะคะ แต่ประชากรน้อยนิดนึง ออสเตรเลียเขาใหญ่มากกว่าบ้านพวกเราหลายเท่าเลยนะคะทุกคน เนื้อที่เขาเยอะอ่ะ อืม